สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร3ตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นแนวทางที่จัดทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เลือกสูตรให้ไม่ถูกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสูตรที่เลือกลงมาให้เนี่ยนะครับมันจะเข้าหรือเปล่านะครับก็เป็นสูตรที่ผมชอบเท่านั้นนะครับอาจจะตรงใจท่านผู้ชมหรืออาจจะไม่ตรงใจก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยบน4ครั้งนะครับบวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ก็ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน2ครั้งบวกหน่วยบน3ครั้งบวก10ล่าง2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้าย ครั้งที่2นะครับ และบวก5คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับสูตรที่3หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่น3ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้เลข4เลข7เลข8ก็ไล่ไปตามสูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3นะครับผลรางวัลออก4 7 8นะครับผมก็เข้าทั้ง3สูตร ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ก็เป็นชุดตรงนะครับมีแค่ชุดเดียวเท่านั้น งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข8สูตรที่2ได้เลข1สูตรที่3ได้เลข2ก็ได้ชุดเดียวคือ812ผลรางวัลออก812นะครับก็เข้าทั้ง3สูตรถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข2เลข0เลข2นะครับก็ได้ชุดเดียวคือ202นะครับผลรางวัลออก202นะครับก็เข้า ทั้ง3สูตร ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้4 4 6นะครับผลรางวัลออก4 4 6ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข5สูตรที่3ได้เลข1ก็ออก951นะครับ ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ ก็ถูก เป็นงวดที่ 5 งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 9 สูตรที่ 2 ได้เลข 9 สูตรที่ 3 ได้เลข 0 ก็ออก 990 คืองวดล่าสุดเลยนะครับ ก็ถูกทั้ง 3 สูตรนะครับ ย้อนหลังไปมันก็เข้าดีหมดนะครับ แต่ในงวดวันที่ 1 ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่า มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ว่าทั้ง 3 สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางซื้อสลากนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ใช้หลัก 10 บนนะครับ สักหลัก 10 บนนะครับ หลัก 10 บนเนี่ยนะครับ ก็คือเลข 9 บวกหลักหน่วยบน 4 ครั้ง ได้ 4 แล้วบวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้ง 9 9 บวก 0 นะครับโทษทีบวก 4 ครั้งก็ไปเขียนเลข 4 หลักหน่วยบวกกัน 4 ครั้ง <laughs> ได้ 0 นะครับ บวกกัน 4 ครั้งก็ไปเขียนเลข 4 นะครับ ตรงนี้เป็นเลข 0 9 บวก 0 บวก 1 แล้วบวก หลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 3 ครั้งนะครับ 2 3 6 แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 ร้อยท้ายครั้งที่ 2 คือเลข 9 แล้วบวก 2 คงที่ ดังนั้น 9 บวก 1 ก็ได้ 10 10 บวก 6 ได้ 16 16 นะครับ บวก 9 25 25 26 27 นะครับ ได้ 27 ได้เลข 7 เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ดังนั้นสูตรที่ 1 ได้เลข 7 สูตรผิดหรือเปล่านะครับ ดูท่าทางและสูตรถ้าจะผิดตำแหน่งไปตำแหน่งหนึ่งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่ 1 3 ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่ 2อ๋อผิดตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมผิดตำแหน่งสุดท้าย ขอแก้ไขนิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปบวกผิดแล้วไม่ตัวเลขไม่ตรงกันนะไปบวกย้อนหลังแล้วตัวเลขไม่ตรงกัน เป็นหลักร้อยหน้านะครับ สูตรนี้ เป็นหลักร้อยหน้านะครับ ตำแหน่งท้ายนี่ไม่ใช่นะครับ ขออนุญาตลบนะครับ ไม่อย่างนั้นละ ตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้อยหน้า ร้อยท้ายเป็นร้อยหน้านะครับ ร้อยหน้าครั้งที่2นะครับ เอาใหม่นะครับ สูตรที่1นี่ ร้อยหน้าครั้งที่2นะโอเคนะครับ ดังนั้นตำแหน่ง6ตำแหน่งเลข9นี่ผิด ตำแหน่งเลข9นี่ไม่ใช่27ก็ไม่ใช่นะครับ ขอลบก่อนไม่งั้นในบุตัวเลขไม่ใช่อย่างที่คิดไว้นะครับ ตำแหน่งนี้ต้องเป็นเลข3บวก6แล้วบวก3บวกใหม่นะครับเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ9บวก1ได้10 10บวก6ได้16 16บวก3ได้19 19ก็20 21นะครับนี่มันต้องได้21นะครับ ไปได้27นี่ไม่ใช่นะครับ ต้องได้เลข1นะครับ สูตรนี้ ได้เลข1ผิดพลาดนะครับ ดังนั้นสูตรที่1เนี่ย ในตำแหน่งหลักร้อยนี่ได้เลข1นะครับ ได้เลข1มาดูสูตรที่2นะครับในตำแหน่งหลัก10นะครับ หลัก10ในสูตรที่2ใช้หลักพันเลข7บวกร้อยบน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหน่วยบน3ครั้งได้0บวก10ล่าง2ครั้งได้2ก็บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับเลข6บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข9บวก5คงที่7บวก18นะครับได้25 25 26 27 27บวก6 33 33บวก9นะครับได้42 42บวก5 47ได้เลข7เป็นตัวเด่นในหลัก10นะครับ ได้เลข7มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในสูตรที่3ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหลักหมื่น3ครั้ง3 5 15แล้วก็ บวก หลักร้อย หน้าครั้งที่1 2ครั้ง4บวก4ได้8แล้วก็บวก10ท้ายครั้งที่1เลข7บวก10ท้ายครั้งที่2เลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข1บวก2คงที่นะครับ 10บวก15เป็น25นะครับ25บวก8นะครับได้33 33บวก7 40 40บวก6 46 46 47 48 49นะครับ ได้เลข9เป็นเลขเด่นตัวเดียวในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ดังนั้น3ตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับแนวทางใหม่ สูตรใหม่นะครับคำนวณได้179นะครับ เผื่อท่านใดอยากจะได้ไปซื้อสลากนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่ก็ต้องรอดูในวันที่1ธันวาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับ สูตรแต้มรวมเห็นไหมครับถ้าเราไปเทียบสูตรแต้มรวมที่ผมคำนวณไว้นะ แต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบน มันชนที่แต้ม7นะมันชนที่แต้ม7ดังนั้น ตรงนี้เป็นเลข1ตรงนี้เป็นเลข1นะครับ ตรงนี้เป็นเลข7ตรงนี้เป็นเลข9บวกกันนะครับ1นี่บวก9ก็ได้10 10บวก7ได้17ก็เท่ากับ7นะครับ แต้ม7อันนี้คือผมเลือกมาให้ไม่ได้แต้ม7นะครับ แต่มันจะมาจริงหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีใคร ทราบล่วงหน้านะครับดังนั้นท่านผู้ชมถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูถ้าไม่ชอบเลขนี้ก็ผ่านนะครับ ซึ่งสูตร2ตัวบนชุดเดียวนะผมลงให้ไปมันก็ได้79นะครับ ได้79แต่ หลัก10กับหลักหน่วยคนละสูตรกันนะครับ นี่นะครับ2ตัวบนชุดเดียวนะครับก็จะได้79แต่สูตรนะคนละอย่างกันนะครับ สูตรหลัก10นี้ใช้พันคูณ4นะครับสูตรหลัก10บนที่ได้79เนี่ย พันคูณ4แต่มาดูสูตรหลัก10บนในสูตรนี้จะใช้พันคูณร้อยบน2ครั้ง นั่นก็หมายความว่าทั้ง2สูตรคนละสูตรกันนะครับแต่คำนวณแล้วได้เลข7เหมือนกันเลยนะครับ หลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับหลักหน่วยที่ชุด2ตัวบน79ใช้หลักหมื่นบวกร้อยบนนะครับหมื่นบวกร้อยบนนะครับ แต่สูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งและบวกหมื่น3ครั้ง ก็คนละสูตรนะครับแต่บวกแล้วก็ได้เลข9เหมือนกันนะครับ ดังนั้นทั้ง2สูตร วิธีคำนวณคนละอย่างนะครับแต่ได้เลขเดียวกัน แต่จะมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับ สูตร3ตัวบนชุดเดียวก็ฝากไว้แค่นี้นะครับรอดูในคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ